ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ เราก็มานะครับ
ก็มียกมือให้
เราก็มาดูนะครับตอนเช้าๆนะครับตื่นมานะครับร้านป้าคำใสนะครับ ลานปู่ปาริจิตนะครับก็เปิดแล้วนะครับตอนเช้านะครับเปิดหกโมง สามสิบหกนาทีนะครับ
หัวใจสี่ดวงภาษาอังกฤษ ตุ๊กตาสามดวงนะคะไม่ชัด
อันนี้ก็เป็น ร้าน ถ่ายรูปนะครับลุงจิมมี่เรื่องจริงหรือ เมฆสตอรี่นะครับ
ตั้งแต่ไปซ่อมมานี้มันไม่ดีเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็น ร้านนะครับ แอน Family นะครับตอนนี้ ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิด นะครับตอนเช้า อันนี้ก็เป็นร้าน นะครับชิดปากแปรนะครับชิดปากแปร ชิดปากแปรนะครับก็ยังไม่เปิดร้านนะครับตอนนี้นะครับ เราจะดู นี่แหละครับ นี่เราก็จะ ไปดูร้านนะครับเราก็จะไปดูร้าน อันนี้ก็จะเป็นร้านนะครับของคุณอนุวัฒน์นะครับอนุวัฒน์ศูนย์
พี่เสือแต่งตัวหนึ่งนาทีก็หนึ่งนาที
ศูนย์หนึ่ง Channel นะครับ อันนี้ก็
แต่งตัวหนึ่งนาทีเสร็จแล้วทุกคนนะ
เป็นร้านของคุณอนุวัฒน์นะครับศูนย์หนึ่ง Channel นะครับยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ยังไม่เปิด เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านเสือพาไปพามาแล้วก็ร้าน
ร้านน้ำพริกแม่นก
ป้าสมรนะครับ
ร้านน้ำพริกแม่นก
Channel นะครับร้านน้ำพริกแม่นกนะครับ
เสร็จแล้วเห็นไหมแต่งตัวหนึ่งนาที
เสือสมรนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน นะครับของ ของคุณเน่งนะครับคุณคนเน่งเมดีนะครับ ก็น้องมุกนะครับเป็นผู้ดูแลดูนะครับตอนนี้ก็ นะครับก็ยังไม่ถึงแปดนาฬิกานะครับทุกร้านนะครับก็จะนะครับหลังจาก
เปิดหกโมงเช้าเอ้ยแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
แปดนาฬิกานะครับก็จะเปิดนะครับแต่เปิดจริงๆนะครับมาเรียกเอาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับแต่แต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ สำหรับร้าน นะครับร้านอาหารนะครับร้านอาหาร ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ตอนนี้กำลังเดินดำเนินการนะครับ กำลังดำเนินการ นะครับผู้ที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับสวนหย่อมนะครับสวนหย่อม นะครับสวนหย่อม สวนหย่อมถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับสำหรับผู้ที่มาไหว้นะครับมานมัสการนะครับ ลานปู่ปาริจิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับสวนหย่อม นี่นะครับ นะครับสวยมากนะครับเวลาเราจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ นี่นะครับเข้ามาตรงรูปหัวใจนะครับตรงรูปหัวใจ อันนี้นะครับรูปหัวใจตรงนี้นะครับ ก็จะเดินมาอันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับเราก็จะเดินนะครับเข้าห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมเนื้อที่ประมาณ นะครับหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ นะครับสำหรับเนื้อที่นะครับประมาณหนึ่งไร่นะครับ มีดอกไม้ดอกเซมมอนมอสนะครับเขาเรียกว่าแดกดอก เซมมอนมอสนะครับ ต้นเหมือนผักชีนะครับแต่ว่าดอกสวยงาม อันนี้ก็เป็นศาลาที่พักนะครับศาลาธิดายูโร นี่ก็เป็นศาลาที่พักนะครับ นี่นะครับศาลาธิดายูโร อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำห้องส้วมนะครับห้องน้ำห้องส้วม นี่นะครับ ห้องน้ำห้องส้วม ห้องน้ำห้องส้วมนี่ก็จะมี นะครับจำนวนสี่ห้องนะครับ เป็นห้องน้ำรวม นะครับ หญิงก็ได้ชายก็ดีนะครับเข้าห้องไหนก็ได้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับไม่มีระบุนะครับ ห้องน้ำทูเล็ตนะครับทูเล็ต นี่นะครับก็จะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับทิศใต้ ของสวนหย่อมนะครับสวนหย่อม นั่นแหละครับเรามองไปทางด้านองค์ปู่ปาริจิตนะครับก็จะเป็น ด้านทิศตะวันตก นะครับ ทิศตะวันตก นี่นะครับ ด้านทิศตะวันตก นี่ นี่ด้านทิศตะวันตกนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับวันนี้มาแต่เช้านะครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าท่านนะครับมาแต่เช้าวันนี้ เดินทางมา มาไหว้นะครับมานมัสการนะครับองค์ปู่ ปาริจิตนาคราชนะครับแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ นะครับ นี่นะครับก็ขอ โชคขอลาภขอพร นะครับขอบารมีจากอันนี้ก็เป็นด้านทิศเหนือนะครับก็จะมี ศาลาที่พักอยู่สี่หลังนะครับเป็นศาลา ธิดาเศรษฐีนะครับหรือของคุณยูโรนั่นเองนะครับยูโรธิดาเศรษฐี นะครับ ที่มามอบให้นะครับจำนวนสี่หลัง สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ของคุณ นะครับเน่งเมดีนะครับคุณเน่งเมดี นะครับคุณเน่งเมดีนะครับ ด้านนี้ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นมีพระนะครับมีพระ นะครับ ด้านนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูป นะครับสามารถนะครับมาสักการะบูชา กราบไหว้นะครับปาง ปาง ปางนาคปกนะครับอันนี้เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนี่นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งของ คุณ เมเดหนึ่งเมเดนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ เอฟ ซี มาแต่เช้านะครับตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเจ็ดนาฬิกานะครับประมาณ นะครับ ประมาณยังไม่ถึงแปดนาฬิกาประมาณเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับประมาณแปดนาฬิกากว่าๆนี่นะครับ ประมาณแปดนาฬิกากว่าๆตอนนี้ก็ ร้าน นะครับด้านฝั่งนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับทั้งสามห้องนะครับยังไม่เปิด นะครับยังไม่เปิดนะครับทั้งสามห้องนะครับร้านนี้ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะนะครับเริ่มเปิดแล้วนะครับตอนนี้ นะครับตอนเดินมาครั้งแรกยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ เริ่มเปิดนะครับเป็น เป็นร้านนะครับร้านเสียเส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสียเส้นนะครับร้านเสียเส้น นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าร้าน เสียเส้นนะครับหลังที่หนึ่ง หลังที่สองก็จะเป็นร้านนะครับน้ำแข็ง ใสนะครับน้ำแข็งใสขนมหวานนะครับรวมมิตร
รำแก้บน
ร้านที่สี่นี่ก็จะเป็นร้านถ่ายรูป นะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ของจิมมี่เรื่องจริงนะครับหรือ นะครับเมฆสตอรี่ โอสตอรี่นะครับ สามารถนะครับ สั่ง ถ่ายไปเป็นที่ระลึกได้เลยนะครับถ่ายปุ๊บ หันใจเข้านะครับ หันใจออกได้ปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นร้านถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นร้านที่สี่นะครับร้านที่สี่นี่ก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้านะครับผ้าฝ้าย นะครับจำพวกเสื้อผู้ไทย ผ้าถุงผู้ไทยนะครับแล้วก็ กางเกงผ้าขาวม้าเสื้อผ้าขาวม้ากระโปรงผ้าขาวม้า แล้วก็เสื้อลายขอผ้ามัดหมี่นะครับ ผ้ามัดหมี่ มีทั้งเสื้อคลุมมีทั้งกางเกงผ้าถุง ทั้งทันสมัยนะครับหลากหลายสีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ นะครับขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังนะครับช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณครับสวัสดี